สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป้อวาไรตี้ครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ เราจะไปเอารถกระป้อนะครับ ที่เอาไปปะผุไว้ ตั้งแต่วันพุธนะครับ วันนี้วันเสาร์แล้ว พุธ พฤหัสศุกร์เสาร์สามวันจริงๆครับ ที่เขาบอกว่าสามวันนะ ซึ่งตอนแรกเราก็ยัง ยังแบบไม่มั่นใจว่ามันจะสามวันได้จริงหรือ เพราะว่าครั้งก่อนนี้เราไปปะผุทำสีนี่ใช้เวลาไปปีหนึ่งนะครับนะ กว่าที่ <laughs> กว่าที่ช่างจะแบบทำการดองเสร็จแล้วก็ได้ทำ
ฮะตรงนี้เหรอ
ทางนู้น
โอ้ย
หลงทางเลยหล่นหล่นหล่นของ ตอนนี้เป็นมี มีแบบ พลขับกิติมศักดิ์นะครับ อ่ะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะไปรับรถนะ ราคาเขาแจ้งมาแล้วจากตอนที่เราไปตีราคาก็ สามพันห้าร้อย นะครับ เอ้ย สามพัน นะ แผลเดียวนะครับ ก็ไปย้อนดูนะว่าแผล ขนาดไหนนะ ซึ่งผมเข้าใจว่ามันจะต้อง มันจะต้องเอาเครื่องลงแล้วก็ยกกระบะขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการตัดแล้วก็ปะนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ อาจจะต้อง อะไรอ่ะทำรูยึดน็อตใหม่อะครับนะ ก็อันนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าทำ ไม่ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะมันเร็วนะครับนะ คิดว่ามันเร็วมาก ทางซ้าย ก็ตอนนี้เราก็รับรถมาแล้วนะครับนะ เจ้ารถกระป๋อเรานะครับ นี่ทำการปะผุมาเสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้เราก็มาเช็คสภาพกันดูครับว่า เป็นยังไงบ้างนะ แต่ผมก็ได้ไปดู ตอนที่อยู่ที่อ่า ที่อู่มาบ้างแล้วครับ นะ ก็สภาพก็ จะได้ประมาณนี้ครับ จากที่ว่ามันมันเป็นรูทะลุเลยนะ ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปแรกนะ เดี๋ยวผม จะแทรก รูปภาพไว้ให้ดูนะครับว่ามันประมาณไหนนะ ถามว่าพอใจไหมมันก็ พอใจระดับหนึ่งครับ แต่ว่ามันไม่ได้ อ่า เป็นอย่างที่คิดไว้ทีแรกครับนะ คือความตั้งใจตั้งใจทีแรกอะกะให้เขา เอาเครื่องลงแล้วก็ ยกกระบะ ขึ้นด้วยนะครับ ยกกระบะขึ้นด้วยนะ เพื่อที่จะจะได้แบบเห็นรอยด้านด้านในด้วยครับ ด้านที่ว่ายึดน็อต ข้างล่างนะครับนะ แต่ว่าทีเนี้ย เขาน่าจะเอาแต่เครื่องลงหรือว่ากระบะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ยก ไม่ได้ถอดนะครับ ไม่แน่ใจ ว่าทำไมนะอาจจะ กลัวว่าราคามันจะสูงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่เขาก็ทำมาได้ระดับหนึ่งครับแต่ถ้า ถ้าที่ผมคิดเนี่ยถ้ากรณีที่ว่ายกกระบะออกด้วยเนี่ยมันก็จะ ยังไงอะปะผุได้ง่ายกว่าในจุดที่ ที่มันทะลุมันผุครับเขาก็ปะมาให้แหละนะ อ่าแต่ว่ามันมันเหมือนว่ามันยังมีองศามีบางจุด เล็กๆน้อยๆครับที่ว่ามันยังไงอะ ยังไม่ไม่ได้แก้ไขแบบให้มันเนียนอะคือว่ามันมันไม่เนียนครับคือผมอยากได้แบบที่มันเนียนๆเลย ซึ่งถ้า ถ้าเราเอากระบะออกอะแล้วก็ เอาเครื่องลงมันก็จะโล่งใช่ไหมครับแล้วก็จะทำงานได้เต็มที่ครับแต่ว่า อันนี้เขาแค่เอาเครื่องลงเฉยๆเพราะว่าที่รู้ว่าเอาเครื่องลงเพราะว่าเขาเปลี่ยนไอ้ตัวลูกยางเปลี่ยนน็อตอะไรมาให้หมดเลยนะครับนะเพราะว่าเขาบอกว่ามันมันขาด นะเขาก็เลยเปลี่ยนมาให้ เออ เสียงรถมอเตอร์ไซค์มันดังนะครับแป๊บนึงนะเออ ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่งเลยเขาเปลี่ยนมาให้ทั้งสองฝั่งเลย แต่ไอตัว คัสซีด้านในครับคัสซีด้านในมันจะมีบางจุดอะครับเหมือน เหมือน ไม่รู้ว่ายังไงนะมันจะส่วนใหญ่มันจะอยู่จะอยู่ด้านบน ด้านบน คัสซีนะครับนะที่ว่า มันปะผุไม่เนียน นะมันปะผุไม่เนียน ซึ่งมันอาจจะ อาจจะ มีผลทำให้ครั้งต่อไปเนี่ยน้ำมันเข้าไปแล้วก็ ไป กัดเป็นสนิมได้อีกนะครับนะมันก็เลย ยังติดใจจุดนี้อยู่นะครับนะแต่ก็ราคาทั้งหมดก็คือ สามพันห้าร้อย นะ สามพันห้าร้อย นะครับ ที่ทำมาครั้งนี้ อืม ก็เดี๋ยวคอยถ้าเกิดมันมันทะลุอีกมันผุเป็นสนิมเยอะๆอีกอ่ะก็คงให้เขา บอกให้เขายก กระบะออกเลยแล้วก็ เอาเครื่องลงแล้วก็คือคุณทำไปให้เนียนๆเลยไม่ต้องห่วงเรื่อง ค่าใช้จ่าย ผม คิดเอาเองว่าน่าจะ อ่ากลัวว่าจะราคาสูงนะครับนะเพราะว่า อาจจะเห็นว่าเราขับรถเล็กแบบนี้นะจะได้ ไม่ต้องอ่าลงทุนเยอะนะครับกับแค่รอยผุอะไรประมาณนี้นะซ่อมไปก็ใช้ได้อะไรประมาณนี้น่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าในจุด ส่วนที่มันอยู่ข้างนอกภายนอกที่ว่าคิดว่า มันทำได้เนี่ยเขาก็ทำมาค่อนข้างจะโอเคอยู่ครับ มีการเปลี่ยนยางรองให้มีการเปลี่ยนน็อตให้ในจุดที่ว่าเราไม่ได้สั่งเพิ่มเติมนะครับแต่เขาก็ทำมาให้แต่จริงๆแล้วผมก็บอกว่าให้ทำได้เต็มที่เลยนะทำเต็มที่เลยเพราะว่า เราอยากจะ ทำให้มันจบไปทีเดียวครับนะ ทำให้จบไปทีเดียวไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวมันจะต้องมาซ่อมอีกอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลย สั่งเขาไปอย่างนั้นอ่ะ แต่ว่าเขาคงเห็นว่ารถเล็กๆแบบนี้เออคือมันมีนะครับบางที่อ่ะเห็นว่ามันเป็นรถเล็กนะครับนะมันไม่ จำเป็นต้องลงทุนขนาดนั้นมั้งอะไรเงี้ยทำแค่นี้ก็ใช้ไปได้ครับเดี๋ยวพังก็ค่อยมาทำใหม่อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับผมก็เข้าใจว่าอย่างนั้นนะอย่าง <laughs> ผมเคยเจออุบัติเหตุอะรถชนกระป๋อเนี่ยนะแต่ผมทำประกันไว้ไงเขาก็ยังตำรวจยังถามว่ารถแบบนี้ทำประกันไว้ด้วยเหรออะไรประมาณนี้เหมือนว่า ไม่ต้องทำก็ได้มั้งรถมันเก่าแล้วอะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ครับนะแต่สุดท้ายผมก็ได้ใช้อ่ะ <laughs> คือที่ว่า อุบัติเหตุนะชนกันอะไรประมาณนั้นนะก็คือก็ได้ ค่ารักษาพยาบาลคู่กรณีไปนะครับนะก็เราก็ไม่ต้อง ฟักเงินเองนะซึ่ง ก็คุ้มนะครับ เพราะว่าเบี้ยประกันมันก็ สามพันมั้งสามพันหรือว่าสามพันกว่าอะไรประมาณนี้นะครับนะ หมายถึงว่าตอนตอนจ่ายนะครับตอนจ่าย แต่ว่าค่ารักษารู้สึกว่าจะหมดไปเป็นหมื่นเหมือนกันนะถ้าดูจากบิลที่ว่า ประกันออกค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลคู่กรณีนะอะไรประมาณนี้ครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะทำประกันไว้นะครับ รถใช้งานส่งของอะไรประมาณนี้นะครับก็มีไว้ เออ ก็ สามพันห้าร้อย ครับ สามพันห้าร้อย สรุปนะ นี่ก็มาอัปเดตข้อมูลให้ฟังกันแล้วกันนะครับเผื่อ เผื่อใคร ไม่เคยนะไม่เคย เอารถไปปะผุคัสซีนะครับ ได้เทียบราคาครับ ซึ่งเขาก็ทำได้สามวันจริงๆ แล้วก็ครั้งก่อนนี้ผมทำไปนี่คือปีกว่าครับนะทำ <laughs> ปะผุเหมือนกันครับทะลุนะก็ปะผุไป แต่ปีกว่าครับอันนี้ก็ ผมมองดูนะจากที่ผมคิดอะน่าจะเป็น ที่ช่างด้วยนะที่อู่ การที่เราเลือกอู่เนี่ยที่เขามีความพร้อมเนี่ย บางครั้งเรา เหมือนเหมือนเป็นช่างรู้จักกันเองอะไรประมาณนี้นะเราก็คิดว่าเอ้ยเราจะคุยกันง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ อ่าแล้วก็ช่างเจ้าแรกที่ผมใช้อ่ะคือเขามีคนเดียวทำคนเดียวทำเนี่ยทำพวกโป่งล้อ อ่าพวกโป่งล้อแล้วก็ทำสีซึ่งสีมันก็ ไม่ดีนะครับมันก็จะเป็นเม็ดๆเนี่ยครับ เป็นเม็ดเหมือนเหมือนรีบอ่ะเหมือนเขาไม่ได้มีห้องอบห้องอะไรเงี้ยแต่เขาปะผุ ทำพวกตีโป่งอะไรประมาณนี้ได้ครับผมก็เลยให้เขาทำนะซึ่งผลออกมาก็ไม่ดีครับ เนี่ยคือทรงมันเสียหมดครับแล้วก็กระจังหน้าอะไรผมหลุดหายไปเลยเพราะว่ามัน มันมัน มันยังไงอ่ะมันมัน มันไม่รับกันครับนะ เออ คือเขาเป็นช่างสีแหละ พูดง่ายๆเป็นช่างสี ปะผุธรรมดาบอดี้ได้ครับ แต่ว่าเรื่อง เรื่องหลักๆโครงสร้างใหญ่ๆเนี่ยเขา ไม่ ไม่มีคนทำ อย่างรื้อ รื้อสายไฟ นะครับ เพื่อที่จะเอาประตูไปเงี้ย จากปกตินะครับ จากปกติปกติสายไฟผมไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ สายไฟผมไม่ไม่เห็นเลยนะ เรียบกริบเลยนะครับ อันนี้คือรื้อออกมาเพื่อจะไปทำสีครับ สุดท้ายก็ เนี่ยเขาก็มัดมาให้เป็นแบบเนี้ย ก็คือเราต้องไปเสียค่า อ่า อะไรอะเดินสายใหม่อีก ก็หมดอีกเป็นหมื่นละ ถ้าไปทำนะตอนนี้ แต่ตอนนี้คือรถมันยังไม่เรียบร้อยก็เก็บไว้ทำทีหลังเลย เก็บรถให้เรียบร้อยก่อน นะครับนะ อันเนี้ยการเลือกช่างก็สำคัญครับ แต่อย่างอู่ที่ผมไป ทำครั้งเนี้ยคือเขามีช่างเครื่องด้วย สามารถยกเครื่องได้ อ่า เหมือนโอเวอร์ฮอลเครื่องได้ด้วยนะครับนะ แล้วก็มี เหมือนมีช่างเฉพาะทาง หลายหลายตำแหน่งอ่ะ เออ อย่างสมมุติว่าเขาอยากจะปะผุใช่ไหม แล้วกรณีที่ว่า มันเครื่องมันบัง เครื่องมันติดอะไรประมาณนี้ในจุดที่ว่ามันจะต้องใช้ไฟอะไรมันเนี้ย แล้วมันถ้ามันไม่เอาออกมันทำไม่ได้เนี่ย เออ แต่ถ้าที่เนี้ยเขามีช่างใช่ไหมเขาก็เอา เอาเอาลง ออกแล้วก็ใส่ใหม่ได้อะไรประมาณนี้ครับนะ มันก็จะดีกว่านะครับ ก็ โอเคนะครับ สรุปแล้ว ถ้าเราจะเลือกอู่นะ ในการซ่อมนะ ก็เลือกให้มัน มีช่างอะไรที่ว่าครบวงจรดีกว่านะครับ มันก็จะทำอะไรให้มันง่ายขึ้น แล้วก็ราคา ก็ไม่แพงนะครับ บางครั้งเรามองดูว่าอู่ใหญ่ๆนะจะราคาแพงนะครับ แต่บางครั้งด้วยความที่เขามีอุปกรณ์ครบอยู่แล้ว แล้วก็ช่างพร้อมอยู่แล้วนะครับ มันก็อาจจะทำให้ราคานี่ ถูกนะกว่า ช่างบ้านๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งช่างบ้านๆเนี่ยก็ต้อง ไปอาศัยแบบจ้างอ่ะ จ้างคนข้างนอกอ่ะมาทำในส่วนที่เขาทำไม่ได้อีกนะ เขาก็ต้องไปจ่ายนะ แล้วก็ต้อง อ่าเหมือน มี มีค่าหัวคิวอ่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้แพงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปหาอู่ที่มีความพร้อมอ่ะครบอยู่แล้วนะ มีช่างชำนาญการอยู่แล้วนะ เขาอาจจะทำแป๊บเดียวก็ได้นะครับ เขาก็ตีราคาไม่แพงนะครับ อันนี้ก็ ลองดูนะครับนะ ไว้เป็นประสบการณ์นะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะ ตอนแรกผมก็คิดว่าเออช่างใหญ่ๆคืออันนี้คือเป็นอู่ที่สำหรับทำพวกรถ อ่ารถพ่วงรถหกล้อรถใหญ่ๆเลยนะครับนะ เขาสามารถเปลี่ยนอ่า คัสซีได้ทั้งทั้งทั้งหมดเลยนะครับนะ ทั้งคันอะไรประมาณนี้ผมก็เลยลองเข้าไปถามดูแล้วเขาก็รับทำให้นะ แต่เขาอาจจะมอง เราว่าเราเป็นรถเล็กอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่จำเป็นจะต้อง อ่าถอดกระบะหรือเครื่องลงแบบ เกลี้ยงขนาดนั้นนะครับนะ เขาอาจจะอาจจะไม่ทราบนะครับ เหมือนว่าคือผมก็ไม่ได้ว่าว่ามีตังอะไรประมาณนั้นหรอก แต่ว่าคืออยากจะ ความตั้งใจเราอยากจะทำให้มันดีเลยอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนว่าพอมีที่ว่าจะจ่ายได้อะไรประมาณนี้ก็อยากจะ เอากระบะออกแล้วก็เอาเครื่องลงทำให้แบบทำแบบง่ายๆดีๆอะไรประมาณนี้จบๆอะไรประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวไว้รอรอบหน้าแล้วกันนะแต่ว่าผมว่าราคาก็ไม่ได้ไม่ได้สูงอะไรประมาณนี้แล้วก็ทำนี่มันก็น่าจะใช้ไปได้อีกนะ สักระยะหนึ่งนะครับ สามพันห้าร้อย ก็น่าจะปีสองปีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ มันก็ยัง ยังไงอะถูกกว่าค่า ผ่อนรถนะผ่อนรถรายเดือนนะครับถ้าเกิดเราไปออกรถใหม่นะตอนแรกผมกะจะต้องเปลี่ยน คัสซีใหม่ทั้งคันเลยด้วยซ้ำนะถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีช่างที่จะทำนะครับเพราะว่าบ้านนอกบางครั้งมันก็หาช่างเฉพาะทางยากอะไรประมาณนี้นะครับ กะจะต้องไปซื้อรถเปล่ามาแล้วก็เอามาตัดต่อ เอาคันนี้คันเพราะว่าคันนี้มันเป็นรถมีทะเบียนไงอาจจะเอาเป็นรถรถเปล่าอะรถที่ว่าเขาขายซากอะไรประมาณนั้นนะครับมาเอาอะไร มาประกอบใหม่นะครับเพราะว่า อ่ามันเผื่อมันจะง่ายไงคืออันนั้นคิดคิดเองนะครับนะกรณีที่ว่าไม่มีช่างทำนะ อ่าแต่สุดท้ายถ้ามีช่างแบบนี้ก็ ทำใช้ไปก่อนได้ครับนะ ราคาก็ถือว่า ไม่แพงมากนะรับได้ครับ แล้วก็สำคัญเขาไม่ดองงานนะเจ้านี้เขาไม่ดองงานก็ ยังไงถ้าใครอยู่ใกล้นะผมอยู่สมุทรสงครามนะครับพระรามสอง ใคร จะเอารถเข้ามาทำก็ดูในคลิปแรกนะครับจะมีเบอร์โทร อู่อยู่นะครับเขาอยู่ติดพระรามสองเลยครับนะแถวคลองโคนนะครับก่อน ก่อนถึงคลองโคนหน่อยนึงอะไรประมาณนี้นะครับยังไงก็ เอาไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมาแชร์เท่านี้ครับเดี๋ยวถ้า มีอะไรเพิ่มเติมผมก็จะมา ทำคลิปบอกอีกแล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องที่เล่นรถเก่าแล้วก็ชอบในรถเล็กรถเคคารถกระป๋อรถ มิล่าอะไรประมาณนั้นนะครับนะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
I walked through the fire and it couldn't even hurt me. There's a lot of demons out here trying to deter me. Personally, time wasters are unworthy. So I tell them cut it out like surgery. Kings don't deal with peasants. Not will, but I am legend. Jehovah driving but my foot on the pedal. I will have a statue erected of me stabbing a sword through the neck of the devil. Diamonds around the bezel. Tesla Model S and no, it's not a rental. Fresh like Wendy's lettuce, dripping so torrential. One flick of the wrist, make it feel elemental. I was always meant for greater things. Whatever I am, the creator is. I'm a wonder of the world, you should take a pic. This is a chance you may never get again. It was no accident. It was no mistake. I was born to be great, born to spit flame, born to acquire the fortune and fame. This was no mistake. This was no accident. As a prince, I was passionate. Life was an action flick, and now my castle extravagant. You see this crown? Yeah, they calling me king now. They calling me king now. But this what I've been about. You see this crown? They calling me king now. They calling me king now. Yeah, they call me king. I think I'm the chosen one. All my dreams are coming real. I'm just like a frozen sun. This fire might give you chills. I think I'm the, ch- wait, no, I know I'm the chosen one. Just like James Bond with the golden gun. All of my concubines know what's up.